ตอนนี้เราก็เดินทางกลับออกมาจากวัดภูจำปาสักแล้วเนาะครับ นี่ครับ เดินทางกลับเข้าเมือง ปากเซต่อ ไป ไอ้วัดภูสะเหลานะครับ ระหว่างทางนี่เราก็พ้อเด็กน้อยเราก็สิแจกขนมไปเรื่อยๆนะครับ เด็กน้อยได้โอกาสเด็กน้อย อยู่ไกลตัวเมืองจั่งซี้ครับ พ้อแล้วเราก็สิจอดแจกขนมครับผม แจกขนมเด็กน้อย
เดินไปไหน
เออไปแจกเขา
สบายดี
ดี
ได้เรียนหนังสือบ่
เรียน
ฮะ
เรียน
อยู่ปอใด
ปสี่
ปสี่
หน่อย
ของร้านนี่เด้
สาม
ปสาม แต่ไปโรงเรียนทุกมื้อบ่ ขายมาเท่าใดนั่น
มันสิพัน
ฮะ
มันสิพัน
มาสิพันไปเอามาแตะใส
พุทธ
ขุดผู้ใดไปขุดมาให้
ด้วย แม่แม่
โอ้ โอ้ยเอาการบ้านมาเฮ็ดนำติมีการบ้านตินั่นน่ะ
เอามาอ่าน
เอามาอ่านอ่านได้บ่ล่ะบัดนี้
หน่อย
เออเรียนอยู่ไสบัดนี้บ้านอยู่ไส
อันนี้เนี่ยคนงาม
อยู่ไกลบ่ ไสไปทางใด ทางนี้วะ
ทางครบ
โอ้ มานั่งขายซุมื้อวะ
หน่อย
เออเก่งแท้ หนาวบ่ยามมื้อเช้าอยู่นี่
หนาว
หนาว <laughs> มีหมู่หลายบ่ อันนั้นแม่นหยังห้อยอยู่นั่นน่ะ
เอา
เอาไปเฮ็ดจั่งใดกิน
เอาไปต้มเฮ็ดน้ำมัน
เฮ็ดน้ำหวาน
หน่อย
โอ้ใส่ต้มใส่หยังแหน่ใส่
ใส่ถั่วดำน้ำตาล
ใส่ ใส่ถั่วดำใส่น้ำตาล
หน่อย
แค่นี้บ่ใส่กะทินำบ่
หน่อย อยากใส่ก็ใส่
บัก เต้มันจะเป็นของหวานเลยวะ
หน่อย
เออ
เออนี่มันจะกินแล้วมันแก้ร้อนในปากบัว
แก้ร้อนในเหรอ
อืม
อ๋อมันแก้ร้อนใน
เป็นยาเย็น
ต้มใส่
ฮะเป็นยาเย็น
น้ำเชื่อม
หน่อย
โอ้อยากได้เด้ เขาเอาไปเขาก็บ่ได้นี่ไหม
อืมเอา
ถุงเท่าใดนั่น
หกสิบ
สิบพัน
หน่อย
อืม ลองไปถือ
เอา
ครับ
ทำไงเออ ยกมือไหว้ด้วย
เออ ครับ
เออเอา
ใจ
ไป เดี๋ยวมาใหม่เด้อ
หน่อย
เออ <laughs> ไปเฮ็ดการบ้านตะ <laughs> คนสวย <laughs> บายบายเด้อบายบายกล้องเด้อบายบาย เอาบักลาบาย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 
สบายดี
โอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
<laughs> สบายดี มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยกัดบ่ละนะเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
เด็กของเด็ก
เล่นของเล่นมันมันเป็นจังไดของเล่นนั่นเล่นจังไดเล่นให้เบิ่งกันน่ะ
โอ้ยเป็นสาวแล้วยังเล่นของเล่นอยู่
เล่นแบบใดเล่นให้เบิ่งแหน่ เอาใส่จังไดเอาเล่นเบิ่งดู อันนั้นเขาเอิ้นหยังอันเล่นแบบใดนั่น เอาเล่นให้เบิ่งแหน่แล้วแล้วสิให้ขนม เอาขนมให้เร็วๆเล่นเบิ่งกันน่ะเขาเล่นจังไดเป็นลี่กล้องจังไดตอนนี้
มาน้อง
<laughs>
บ่ไปเที่ยวงานสิ
บ่ไปเที่ยวงานวะ
ทำงานจ้ะ
นี่งานนี่
คุณครูมันบอก
แม่น
จะให้ไหนอยาก
คน
มาน้องเข้าแถวยกมาไหว้
คนยังบ่หลายดอก คนยังบ่หลายเอาแกะขนมหน่อย
ใจ
อ้าว
เป็นบ่ขนม
นบเอาเร็วนบเอานบเอา
ใจ
สวยละ
เอาให้จะได้กินยาดอกขอบใจมาก่อน
คนอ่ะ
เอ้ยอยู่ที่ซุมื้อซุเวียนบ่ไปไส ว่าพาลูกพาเต้าไปเที่ยว
เออคนหลายอยู่เด้
ขายก่อน
ได้หรอบอก
ฮะคนหลายแล้ว
แม่นของก็หลายขายหลายอยู่
โอ้คนก็หลายมื้อนี้คนหลายครับ
ไปหาเงินก่อนนั่นนี่คันบ่มีลักสองแสนสามแสนไปบ่ได้
ติอ๋อ
<laughs> คือดอกคนลูกหลายปาน
อันลูกเจ้าบ่เลยตินี่
บ่ลูกไปสองคนแต่ดาน
อันผู้นั้นหลาน
แม่นสองคนดาน
นี่บ่ หลานอืมใส่เฮียนเจ้านี่นะ พูดนะ
แม่น
พูดเฮียนเราบ่แม่นหลังนั่นดิล่ะพูดหลังอยู่พุ่น
โอ้ย
พูดกลาง
โอ้ยเพียงเสียงหน้าจังเลย
แม่นบ่ทันได้ฟ้าแอบเลย
โอ
หาเงินอยู่
้ ของเด็ก
ที่เจ้าของบ่มี
ที่ที่เจ้าของเอ้า ถ้าเกิดเพิ่นบ่ให้อยู่เฮาสิไปอยู่อยู่นำกันจักคนบัดนี้
ลูกข่อยคันรวมอยู่นำกันกับประมาณซ้ำนี้แล้วก็ซ้ำนี้ อันนี้ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่แต่ว่าเขาไปอยู่
อยู่ไส
เวียงน้ำเบื่อยเขา
ไปอยู่เมียง
แม่นเวียงจันทน์เวียงจันทน์
เมืองใด โอ้ไปอยู่เวียงจันทน์ไปเฮ็ดอิหยัง
ไปเรียงนอก
อ๋อบ่ได้เรียนติก็ได้ไป
ประมาณซ้ำนี้ บ่ได้เรียนเขาบ่เรียนเขาขี้คร้านเรียน
โอ้ลูก
หมู่นี้ได้เรียนบ่นี่
มีแต่ลูกสาวเนาะ
อันนี้ได้เรียน
อันอันผู้พุ่นบ่ได้เรียน
ผู้คนเรียนจบปสาม
โอ้จบปสาม
บ่มีเงินส่งก็ได้ออก
อืม
นั่นนี่ก็นั่งปสอง
เจ้าเฮ็ดอาชีพหยังบัดนี้
จีบดำหน้าขายหัวบัว
ขายหัวบัวส่ำนี้แม่นบ่
แม่น บ่มีอาชีพอื่น หัวบัวก็บางบางวันก็ได้ขายบางวันก็บ่ได้ขายจักมัดเลย
เอาอยู่นี่ติ
แม่นพูดอยู่นี่
เอามันคือมีมันคือบ่มีดอกมีต้น
มันเวลาเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดนั่นเจ้ามาโลด มันสิมีหมากมีดอก ช่วงเข้าพรรษา
โอ้
ไม่ตก
ช่วงนี้มันตายไปเด้อ
เอามัน ไปขุดเอาอยู่ในน้ำติ
กึ่งเอากึ่งเอาจังซี่
อยู่ไหนนะ
เอามันมันคือสิเอาได้มันดินมันเป็นก้อนดิน่ะ
แม่นกึ่งเอาก็สิได้
เอาคือคือเอาได้ซั่วสิได้แต่ละมัด
เออยาก
อืม
แต่ว่าขายก็ยาก
มัน อืมแต่ว่าคนขายหลายเนาะ
ขายได้
ขายหลาย บัดนี้อั่นมีไฟอยู่บ่นั่น
บ่บ่มีไฟ
ใช้หยังกันยามมื้อแลง
ตะเกียง
ใช้นั่นเด้แสงแดดนะอันนั้นกำลังซื้อมาสองแสนน่ะไล่สี่ชั่วโมงก็เบิด
โอ้ไปแสงอาทิตย์นะ
อ๋อพลังแสงอาทิตย์อืม
แม่ มันบ่เก็บไว้
ไป
ว่าเขาขายอยู่โดมนะบางบ้านก็บ่ขาดจักมัด
โอ้ อืม
คือขายอยู่เทิงขายอยู่เทิงทำไห
ตัวสิได้ขายว่าติ
แม่น
บัดนี้ อั่น เฮ็ดนาก็รับจ้างเพิ่นติ
แม่นเฮ็ดนาเพิ่น
เฮ็ดนาเพิ่น แต่ว่าเพิ่นแบ่งข้าวให้ติรึจั่งใด
แบ่งเฮาหาเสียค่าเช่าเพิ่น
เสียจั่งใดบัดนี้ค่าเช่า
เอาสมมุติว่าสิบสอบเราได้หกสิบเนี่ยเราก็แบ่งให้เพิ่นสอบ
โอ้
ปีนี้น้ำท่วม
ไสหม้องนี้บ่
ผลิตบ่ค่อยดีได้แต่สี่สิบสอบ <laughs> แม่น
เฮ็ดหม้องนี้บ่รึเฮ็ดไส ฮอดไสบัดนี้
บางทีแหละน้ำท่วมวนฮอดบนเถียง
อืม
อืม
เพิ่นซื้อแต่ปุ๋ยให้เราบ่
บ่เพิ่นบ่ได้ซื้อหยังเลย
เอ้า เจ้าเฮ็ด เจ้าลงทุนเองเบิดเลย
ออกเองเบิด ทุ่มเองเบิดทุกอย่าง
เจ้าหว่านรึเจ้าดำบัดนี้
ลำปีที่แล้วน้ำท่วม
ดำ เอาน้ำมาแต่ไส
น้ำตะแกรง
หม้องนี้มันมีคลองน้ำติ
บ่บ่มีพอก
อ๋อ
แล้วนี่น้ำท่วมเบิดปีนี้ปีที่แล้ว
อืม
ให้เขาคนละสิบกว่าสอบเก้าสอบ
เออ น้ำมาแต่ไส น้ำท่วมพะนะ
น้ำแกง
เดี๋ยวมัน เหลียวเบิ่งมันเป็นโนนโนนแหม มันบ่น่าสิมีน้ำท่วม
ท่วมทางย่างเขาเที่ยงเขาจนถึง
โอ้ เขาไปนอนเรือน พายเรือเอาตั่วคัน
เออมากราบไปใช้ยานเขาหลักเป็นลักไก่
เออแล้วผัวเจ้าเดะบัดนี้
ว่าไปโจ้เขาบัว
ไปจกอยู่ไส
โอ้ยน้องใหญ่ๆ
โอ้ ไปหาไว้ยามนี้มื้ออื่นก็เอามาขายอีก
แม่นบางบ้านก็บ่ขาดจักมัด
อืม เจ้า อั่น เจ้าคือบ่ปลูก อืม แนวผักมีสี่ขา ปลูกผักปลูกหยังขายอยู่นำหมู่นั้น
บ่มีน้ำ
น้ำบ่มี
ยากมาก
กำลังใส่น้ำก๊อกใส่น้ำก๊อกอิ่วน่ะ
เอ้า ใช้น้ำก๊อกหิ้ว
เออ
อืม
มันบ่มีไฟก็เลยใส่อิ่วเอา
แม่แม่
โอ้ ไป
ถือกล้องไทยแม่
ไป
ฟ้าไปตรง
อืม
ไปไปไปต่อเด้อ เดี๋ยวรอบหน้ามาอีกขอบใจหลายๆ
โดยโดยโดยขอบใจหลายๆ
คือกัน เล่นเรือนน้อยนั่นน่ะ เล่นขายของนั่น <laughs> เอาบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายได้แน่
บ๊ายบาย <laughs> เอาบ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
ขอบคุณได้แน่ติ บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย <laughs> ไปแล้ว
ด้วย
วัดเมืองแสมมะราม
ด้านหลัง
นั่นน่ะนั่งเป็นติดอยู่ละ
เออเขามาเอาเร็ว เราลงไปบอกเล่าคนนี้มาเอาขนมมาเนี่ย
มาเอาขนมแล้ว
มาเอาขนมแล้วขนมมาแจกสบายดีเด็กๆ
มามาเอาขนมแล้วขนมมาแจก
ก็
เอาด้วย เร็วเร็วเข้าแถวเข้าแถวบอกเขาเขาเรียนมาเร็ว เข้าแถววางสิ
เอาเถอะไทย
เอาไป
เดี๋ยวเข้าแถวก่อน
เราไปแจกกันไป
เข้าแถวเร็วเข้าแถวเข้าแถว
เข้าแถวก่อน
แถวนะแถวแถว
แถวแถวต่อแถวแถวแถว
เข้าแถวก่อนแล้ว
อืม
เออต่อดากต่อต่อดากกันไปเออ
เออนั่นละ
อยู่ปอใดนี่
เลือกปหนึ่ง
ปหนึ่งปหนึ่งผู้
วันหนึ่ง
ปใจ
เอาใจ
เออ
ปอใดนี่
ปสอง
ปสอง
เอาขนมมาแจก
ปอใดนี่
ในโรงเรียน
ปห้า
ปห้า
ผ่านมา
ปอใดนี่
ปสาม
ปสาม
เออ เออหวัดดีด้วยจ้า
ปอใดนี่
ปห้า
ปห้า
เออมาเอานมแล้วมาเอา
ปอใดนี่
ตลาดคิวตลาดตลาดคิวไปต้องไทย
อย่างละคิวตามคิวเออได้
ปอใดนี่
ปหนึ่งปหนึ่ง
ปหนึ่ง
ได้กันทุกคน
เดี๋ยวนะยืนอยู่นี่แหละยืนรออยู่นี่แหละ
ไปเอามาอีก
ที่เราไม่เคยกินวันที่หนึ่งว่า
ยืนรอเข้าแถว
เลือก
อันนี้ท่านได้เข้าตรงนี้อนุบาลป่ะนี่ไป
อันนี้ปอใดนี่
ปหนึ่ง
โอ้ปอหนึ่งตัวนี้เดียว
ครับ
ถูกก่อน
ทำไงทูจ้าก่อนจ้า
ลูกครับเอา ปอใดนี่
ปหนึ่ง
ปหนึ่ง
มีอันหน
ปอใดนี่
สอง
ปสอง
ถูก
เออ
ปอใดนี่
มาที่
โอ้ปหาใหญ่กว่าหมู่
เอา
ไป
ให้อีกให้พันได้
มา
ปอใดนี่ไปไป
ไปเอา
ปหนึ่ง ถูกถูก
จ้า
จะได้ก่อน
ก่อนถูก
ทำไงเออมาเด็กน้อยนะ
อันยังบ่ทันได้เขาโรงเรียนไปเนี่ย
เด็กน้อยได้ยังมา
บ่ได้เข่า
บ่ได้ข่าว
ได้หมดไปได้หมดทุกคนไป
ถูก
ถูก
เอาเด้
ก่อนลูกถูกก่อน
ก่อนถูกถูก
ถูกเป็นบ่นี
เอ๊ะมัน่ทำไมเป็นมันติดตรงไหนอ๋อพระมันติดแค่
ครบยัง ครบไปได้เบิดทุกคนไป
ขอบใจ
เรา
บ่ไปเที่ยวงาน
บ่ไปเที่ยวงานทาสบ่
ปราสาท
โอ้
ปราสาท
วัดผู้บ่
เออปราสาทแม่นบ่ไปบ่
อืม
ไปเมื่อท่านหอดมือ
อ๋อ
คุณแดวันที่สิบคุณแหละสิได้ไป
โอ้วันที่สิบ
ว่าเพิ่นเปิดมื้อนั้น
อืม
มาแต่พูด
เนี่ยไป แมนมาจากพุ่น
ได้ซื้อขนมมาแจกเด็กน้อยนำทาง
เออ เออ
อันอันโรงเรียนนั่นนี่นักเรียนหลายบ่
หลาย
หลาย
หลายอยู่บ่ประมาณเท่าใด
ร้อยกว่านี่แหละ
บู บ้านบ้านใหญ่เนาะบ้านใหญ่
ปใด
ปห้า
มีฮอดปห้า
ปหนึ่งหอดปห้า
โอ้มีปหนึ่งฮอดปห้า
เป็นบ้านใหญ่พร้อม
เออบ้านใหญ่
เออ
แต่ผู้อุ้มยุ่นได้ไปผู้อุ้มยุ่น
สองบาทดีมารวมบาทเดียว
โอ้สองบ้านมาร่วมกัน
บาทโพไสกับบาททุ่งแสน
อืมอัน
บาทเดียว
เส้นนี้เขาเขาทะลุไปทะลุไหน
พอพี่ สอดหอดพอพี่กะขี้โค
ซื้อ ซื้อซื้อไปเรื่อยเหรอไม่มีทางออกถนนใหญ่เล่นบ่โอเค
แม่น
แต่เข้าไปต่อ
บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายในลูก
บ๊ายบาย
<laughs> โล
ฮัลโหล
<laughs>
วัดโอ้ ยาค่ะ วัดอะไรไม่รู้
เด็กน้อยมันน้ำหลวงปู่
เอ้ยนั่นน่ะไปเอาไปข้างใน
สบาย
สบายดี สิไปไสน่ะ
มาแต่
มาตะวัด โพพุ่นน่ะบ่ไปบุเอาบุญบ่
นั่นได้ไป
สวัสดีครับถูกครับแล้วมาเอาขนมมาขนมเร็ว
จะไม่ถูกไหม ถูกคนนี้เด้อ
อุ้ยถูกเป็นก็เก่งแท้
มีพี่ก็แวะแจก
เอามาอีก
ถูก
อ๋อ
สิครับเอาเซ่บ่
ฮะ
สิครับเมื่อไหร่บ่
แม่นสิกลับปากเซ่
ออกทางไหนบ่
จ้า
ออกทางนั้น
ออกทางใดได้
นี่เด้นี่เด้
เอาอันนี้
ออกมา
กลายมาน้อย
มันทะลุถนนใหญ่ติ
จากหัน อันนี้ไปไสนี่
นี่มันมีห้อง
เอา
นี่กลายมาน้อยเดียวนี่แยกตัวนี้นี่
นึกว่าทะลุถนน
โอ้
กลายมาน้อย
นึกว่าทะลุถนนใหญ่
ต้องเรียกพุ่นบ่
นี่น้อยเดียวนี่นี่กลาย
โอ้เขามาผิดทางตัวนี้อันนี้แม่นยังนี่โรงเรียนบ่
นี่โรงเรียน
มีเด็กหน่อยในโรงเรียนบ่
โรงเรียนออกทางนี้
อีกรถเพิ่นไหม
ในหันมีเด็กหน่อยบ่
อีกรถเพิ่น
บ่
โอ้ยลีกรถ
พักพักพักบ่ มีลงทางคือกันเดี๋ยวนี้
เออ
ลงทาง
คนมาจากไส
เขาจะพยายามพี่น้องเลย
มีลงทางมาบ่ถึงคือกัน
โอ้ทางนี้มันออกบ่ได้
ไปลงก็ได้
เออแต่ว่าเบิ่งอยู่ในอันนั้นหั่นสิมีเส้นทางมัน
อืมในแมป
ออกได้อยู่แต่ว่ามันออกบ่ได้
เจ้า
มีกายน้อยหนึ่งดอกกายน้อยเดียวนี่เด้เนี่ย
อืม
เอามันไปทะลุทางพุ่นไม่ได้จิ
ไหลทางมันหอมน้อย
ไปได้บ่ มันหอมน้อยมันสิไปยากแล้วว่ะ
ออก ไปตามบ้านน้อย ไปตามซอยซอยนี่แหละน้อยๆไปเลย
เออ
ก็ซอยคือกัน
มันก็ไปได้คือกัน
ไปคือกัน
เอาผมก็อยากไปสั่นล่ะ
ฮะ
อยากไป
เด็กน้อยมีมีเด็กน้อยซ้อม
แจกขนมเล็กน้อย
บ่ไล่
บอลซ้อมหยังในนี่บ่
ก็ไล่
มีเด็กน้อยซ้อมบอลไว้ไปแจกขนมเขา
ไปได้ไปได้ ไปได้วันนั้นเราว่าไหม
หาลองลองเดินขับไปเลยไล่อยู่ออกออกทางนั้น
ไปเที่ยว
เอาไปได้อยู่บ่
สิขามก้อนหน่อยนึง
เที่ยวดีมั้ย
โอ้
เดี๋ยวเดียว
นะ
อ่ะขอบใจหลายๆ เขาปลูก เขาแตงด้วยตัวเอง แตงโมบอกแมนแตงโมแตงโมอีหลี แตงโมเป็นสี
แตงโมเหลือง
เออ
นี่ไม่เหลืองเหรอ
เป็นแตงโม
ไอเด็กน้อยเนี่ยในวัดอะ
ฮ้อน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 
โอ้พระเจ้าโอ้หันไปตั้ง
โอ้ พระเจ้าใหญ่ ถือไว้
มามาเขาแถว
มาเอาขนมแล้ว
เอานมเร็ว
เขาแถวเร็ว
เอาแถวเอาขนมเร็ว
เข้าแถวเข้าแถว
อยู่ปะไดเนี่ย ปะได
โรงเรียนโรงเรียนอยู่ไกลป่ะเนี่ย
ไหว้ก่อน
โรงเรียนอยู่ไส
อืม
ครับ อยู่ปะไดนี่ ปหนึ่งปหนึ่ง ครับ ป.ใดนี่
ปสาม
ครับ
เนี่ยพ่อเด็กหน่อยติดกีฬาบ่นี่
ป.ใดครับ
ปสาม
ครับ
ครับแจกมาเรื่อยๆ
ป.ใด อุ้ย ป.หนึ่งผู้ใหญ่จัง ป.หนึ่งผู้บักใหญ่เลย <laughs> บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายพระเจ้าใหญ่
เป็นที่เวียนหันจะทายลูกข่อย
อุ้ยไม่เฮ็ดหยังน่ะ
ประมาณร้อยปีแล้ววัด
ร้อยปีบ่
เออ
แต่ว่ามันสองสองยุค
ว่าแต่ว่าตั้งแต่ <coughs> มันมันเป็นสองยุคแหละพอมาอยู่นี่หัวกันเลยสามสิบปีพอมาอยู่สามสามปีปีไป
อืม พ่อมาจากไส
พอมาปีเก้าสิบเก้าสิบพอมาจากเมืองสนสมบูรณ์พุ่น พอตะกี้บ้านเกิดอยู่พุ่น
อืม อืม
แล้วก็มาอยู่นี้ปีปีเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดมาอยู่นี่แต่ว่าก็มาสร้างหัวแจกน้ำเพิ่นนี่แหละนี่หัวแจกซิมนี่แม่นพอเลยสร้างน้ำเบิดนี่
อืม โอ้ โอ้อันนี้หอแจกบ่นี่
เออนี่หัวแจกนี่
หอแจก
ว่าแล้วครับบ่แม่นว่าเว้าแล้วก็พ่อเองนี่เป็นสารวัตรอยู่บ้านนี่
โอ้ติโอ้ <chuckles>
<laughs> แต่ว่ามาถึงจังหวะพอเข้าบ้านนี่ผู้นี้มาเจอ
เออจ้ะ
<laughs> เออ
อันอยู่นี่มีพระจักองค์บัดนี้
พระมีแต่สององค์ลูก
สององค์
เออสององค์มีแต่ผู้รองกับหัวหน้าสององค์
อืม อืมเพิ่นบ่ได้ไปวัดบ่ได้ไปวัดภู
สงสัยยันยันไปวัดผู้มื้อนี้ได้ยิน
แต่ว่าวัดละอยู่พู้นน่ะพระหลาย
เออเออเพิ่นไปพุ่นแล้วมื้อนี้ไปไปพุ่นแล้วตกลงไปพุ่นแล้วมื้อสิไปพุ่นแล้วเวลาเป็นว่าแล้วแม่ตีอยู่พุ่นเบิดแล้ว
เออ เพราะว่าเป็นงานเนาะ อืมแต่ว่าพระก็หลายแม่ชีก็หลาย
อืม เออไปพุ่นแล้วเพิ่น
อืม ฮ้อน
พ่อก็เป็นคนถิ่นอื่นมาอยู่นี่คือกันแต่ว่าหันมาอยู่สามสิบกว่าปีแล้ว
อืม จ้ะก็ถือว่าโดนเด้สามสิบปลายปีแล้วอืม
มาอยู่นี่ เออเลื่อนจบ
แต่ว่าบ้านนี้เฮ็ดอิหยังปกติ
ปกติเนี่ยแม่นมาพื้นฐานเขาเจ้านี่แม่นฝ่ายกสิกรรมกับหัตถกรรม จำนวนหนึ่ง
กสิกรรมหัตถกรรม
เออกสิกรรมก็ถือว่าการปลูกฝังนับแต่ปลูกผักแล้วก็นับตั้งแต่อ่าปลูกหน้าแล้งหน้าปี
อืม อืม
เขาจะเฮ็ดได้เบิด
จ้ะ
เออจากนั้นก็แม่นจักสานกสิกรรมมันเด้
อืม
จักสานจำนวนเล็กน้อยนะ
เนาะอืม
เออ <coughs> หัตถกรรม จักสาน
เสียดายพวกหนูบ่รู้ว่าแถวพู้นเพิ่นสานนั่นก็สิได้เข้าไปเบิ่ง
กสิกรรมปลูกฝัง เออ แต่ว่า <coughs> พอมาอยู่นี่ก็สามสิบปีแล้วมาอยู่
น้ำท่วมขึ้นมาฮอดพี่บ่
บ่ถึงบ่ถึง
บ่ถึงไอ้เทีย
มีแต่ปีเจ็ดสิบแปดนั่นเถอะ และเขาแน่น้อยหนึ่งทั้งใต้ทั้งนี้โน่นนี่บ่ถึงตัวโน่นนี่
อืมเห็นมันมีทรายอยู่กลกลางๆเนาะ
เออ อ่า นี่พระนี่ก็สร้างมายุคใหม่นี่แหละนี่แต่ยุคเก่าว่าท่านมี
โอ้ อันโอ้นี่ใหม่อันนี้
แต่ก่อนเป็นสิมเก่าอยู่หั่นสิมเก่าแล้วเพิ่นมาสร้างพระนี่ใส่แล้วมาต่างสิมใหม่อยู่นี่
อ๋อ อันอันนี้จักปีล่ะพระสร้างนี่นี่
สร้างนี่บ่ประมาณสิบปีนี่อะไรอยู่
อ๋อประมาณสิบปี
เออประมาณนี้แหละ
ก็ดีแล้วนะบ่ขึ้นมาฮอดพี้เนาะ
เออบ่ถึงนะบ่ถึง
เพราะว่ามันสูงอยู่
บ่ถึงเจ็ดสิบแปดยังบ่ถึงวางโน่นนี่เพราะว่ามัน้หัวมันท่วมพูดเข้าพูดทั้งพูด
โอ อืมจ้ะ
ไกลเลยตัวนี้โน่นนี่ยัง
อืม
เออ
เอาคือสูบน้ำจากนี่ไว้ไหน
ใส่
สูบน้ำนี่ไหม
สูบน้ำนี่น้ำขึ้นใส่น้าแต้งที่
เอาใส่น้ำมุเขาจะเห็นหน้าอยู่
เออเออนี่มันเป็นคลองชลประทานออกไป
เห็นอยู่เห็นหน้า
เออเออเห็นหน้า
น้ำมันมาจะใส่วะ
อันนี้แหละน้าเอาไปจันนี่แหละอืม
ใส่ไฟอย่างใส่จังไหน
ใส่ไฟนี่แหละไฟเนี่ยเพิ่นดึงลงนี่มันไฟมาจากอ่าแห่งกลางของ อ่าเซตเนี่ยไฟเซตแล้วมานี่ ตัดเซต
โอ้มีหอดตุ้งหัวเขามาในวัด
โอ้ยเพิ่นบ่ได้อัดประตูเขาเลยแล้วอาจารย์ก็บ่อยู่เลย สังกะสีมันก็บ่ไหลครับ
ขายยังเนี่ย
ฮะเด็กปัญญอดปัญแยะนี่เด็
โอ้
ไปกินใส่เราไปเฮ็ดกินใส่เรา
เด็กกระโพดชุบใหม่ๆนะจ๊ะ
ปลายังกดนี่
ว่าเปลี่ยนปัญญอดตัวนี้
อันนี้ปลาย่อน
แม่
อันนี้ปลาหยังปลาข้าว
ปลาอันนั้นอันบักมาหน่อย
อันนี้ปลูกเอาบนนี้
ซื้อซอยในที่ไหนที่พัก
ไปไม่รู้
ปลูกเองเบิด
ทำตรงไหน
เฮ็ดกินบ่ได้นี่แล้ว
เด็กกระโพดต้มก็มี
โคตรถุงยังไง
ข้าวข้าวบ้านแซ่บ
ว่า
เกียร์ข้างคอวงนี้ที่หลงงามนะจ๊ะ
จอดรถนักเลงเถอะ
ปลาอะไร
ปลายอด
ปลาเนื้ออ่อนเปล่า
ปลาย่อนเขาบอกปลาย่อนปลาย่อน
ปลายอนมันก็ปลาเนื้ออ่อนนะมั้งใช่หรือเปล่า
นะ
ปลาเนื้ออ่อนเหมือนกันไหม
แม่
มีข้าวโพดมีแตงกวา
ตัว
เอกของบ้านๆเลยใช่ไหมเนี่ยที่ได้มาโอ้
สวนนี้มันขายหมดเลยสิ
แป้งเหร
เอ
อย่าง
เออ
ดกด้วยนะเนาะ
จะปลูกอยู่ไสกัน
นี่แหละ
เอาสวนเจ้าสิ
ข้างทางช่วยแม่ค้า
ทอด
ใช่ฮะ
ให้กำลังใจกันไป
บ้านแซ่บ
กำลังใจกันไปโคตรปลานี่
ใหม่
ถ้า
พาไปหามาจากไสนี่
ถ้าอยู่ไทยนี่เนาะ
น้ำคลองน้ำโค้ง
โอ้ของเฮานี่ ใส่ด่างเอาใส่หม้องเอา
ไปหม้อ
ใส่หม้อง
ก็แบบ
ถ้าตากแห้งเนาะแกงแบบแบบเป็นแกงส้มอะไรนี่เนาะ
แม่น
เออไปแจง
อร่อยเนี่ย
แกง
ตากแห้ง
แกงสมไส้
ตัวนี้ข้างเขาเอิ้นกะสิก้อยลาบ
ก้อยดิบนะ
แต่เนี่ย
ก้อยดิบได้อยู่อ่ะ
แต่ แต่นี่มันจะก้างก้างเยอะหน่อย
มันอย่ากลางถ้าตัวใหญ่มันแซ่บปะ
มัน จะเหมือนกับปลาตะเพียน
เห็นอยู่ตลาดนัดมองหันที่ผ่านมาคนเขาขายตัวอยู่ตัวใหญ่
นี่เด้ที่จะพาขึ้นมานี่เด้นี่เด้
โอ้ยนั่นดิ
เออจะมาพาขึ้นมา
อ๋อปลาขึ้นมาจากนู้นให้
ไหนดูสิ
น้ำคลองน้ำคลอง
มันมันมีปลา
โอ้ยยังไม่มีป่า
เจ๊น้อยดาวมานี่เด้ป่าเปียนี่เจ๊น้อยดาวมาขอบใจได้หลายขอบใจได้หลาย
เจ้าเจ้าเจ้า
อ้าวเอาไว้กิน
เออ
ยกมือไหว้กันเออเออ
บ๊ายบายเพิ่นนั่นขอบใจเพิ่นนั่นแหละ
ผู้อยู่ปอใดเนี่ย
พอไหน
ฮะ
อยู่ปอใด
บ่ได้ดอก หมวดสอง
อุมาสองคือผู้น้อยแท้
ฮะ ทำไมขึ้นตัวเล็กอ่ะ
โรงเรียนนั่นว่าหันเมื่อกี้ปหาผู้บักใหญ่หนึ่ง
เพิ่นบ่ใหญ่
อืมเจ้าเจ้าได้ลูกจักคน
แดงบอก
ลูกสี่คน
โอ้หลายแท้
มีแต่ผู้หญิงบอก
ผู้หญิงผู้เดียว
โอ้ที่เหลือเป็นผู้ชาย
ชายสาม
ป๊าดอันนี้ลูกสาวหล่า
สาม
ลูกสาวหล่า
โอ้ใส่โรงเรียนโรงเรียนอยู่ไส
อยู่คันแยงคันแยงอันนี้นี่เฮานี่ใกล้ๆ
อืม
อืม ป๊าดปลูกได้บ่น้อยเดะน่ะมันดก เอาน้ำใส่น้ำ
อันนั้นมันอยากเป็นโรคใบกรอบแล้วหั่น
บัวเลย
โรคใบกรอบเจ้าเจ้าใส่ปุ๋ยหยังมันจั่งโรคใบกรอบ
แม่น มันเป็นแบบว่ามันเป็นน้ำหมอก
ติ
แม่นตะกี้ก็ปลูกมันเก่างามมาก
อืม
ปลูกฟองเนี่ยยังได้สิบปลายล้านพุ่นไหน
ติโอ
นี่นี่
้
ปลูกนี่ประมาณ สิเอา
ปลาขึ้นมาสดๆจากแม่น้ำ
สี่หาล้านยังบ่ได้เดี๋ยวนี้จักสิได้เท่าไหร่
อืม
เพราะว่ามันเป็นโรคไม้
ได้อยู่ดอก
ปลา
กรอบ
แต่ว่าเหลียวเบิ่งมันดอกดกอยู่เดะนี่
ตะเพียน
โรคดกอยู่ค่ะแต่ว่า
ปลาขาวน้อย
มากะกรอบ
ติ
แต่
ปลา
อืม
ว่าสิบ่ได้นำตัวนั้นแหละ
เนื้ออ่อน
แต่ว่ามันก็หน่วยงามอยู่เดะนี่
งามงามอยู่เอองาม
อืม
ถ้าว่าบ่เป็นโรคใบกรอบสิได้หลายกว่านี้
อืม
อืม
เพิ่นขึ้นมาซ้ำนี่เพิ่นเป็นโรคใบกรอบจ้ะ
อืม
อืม
ตัดใบออกที่หาจะมา
อืม
ตัดใบกรอบออก ก็น่าจะขายได้สองสามหมวด
ไปขอบใจหลายๆ ไปแล้ว
หลายๆเด้อจะไปเที่ยว
เออขอบใจค่ะ
<laughs> สิไปไหว้พระต่อ
คุณ
ป๊าดตัวใหญ่ตัวนี้ โอ้
เพีย
ปลา
ตัวใหญ่แต่ป่าแฮคน
บ่ทันตายอยู่เดะนี่ เอาไปใส่ด่างไปเอาด่างใส่เหรอ
ตึกแห
ตึกแหเอา
โดย
อืม กินดิบได้ว่าซั่นเพิ่นว่า
เอากินทำก้อยเด้อ
เออก้อยใส่ก้อยใส่มดแดงเพิ่นว่า
อันนั้น
อืม
ก่อนจะมาแดกเข้า
ปลาอิหยังก็
ปลาเพีย
ปลาเพี้ย
ขายแล้วนะก็
โอ้นี่ขูดเกล็ดออกแล้วทำก้อยสับ แหลกๆเนาะ
เดี๋ยว แก้วคิ้วเฮาหันเด้
อืม
ปลาสดๆเลยเพิ่ง ขึ้นมา อืม
เมซี่จะได้กินไหม
ดูท่าทางมันจะเกล็ดแข็งเนาะแข็งไหมเออ
ใช่ไปเอาที่ แข็ง อันซิ่งกัน
อื
<laughs>
ม
เฮ้ยยังบ่ทันตายเลยน่ะ
บ่ได้ป่าใหม่ๆเข้าหมักปลาสดเด้
เอาปลาขึ้นมาสดๆเลย
สดสด
อืมดิ้นยังยังดิ้นอยู่
เจ้าเหลาไม้ไปหยังน่ะ
เฮ็ดกระเบียน
โอ้ยเจ้าคือขยันคือดูแท้
อืม
<laughs> ไปไปไปแล้วจ้า
อ่าขอบใจ
เอานมแล้ว
เอาหนมมามาเอาหนม
มีแจกนะเอาถ่าย
เอาไปแจกกันเหมือนกัน
เดี๋ยวแจกนี่บ่
เนาะเดี๋ยวไปแจกด้านหน้าคนที่ด้านหน้า
ก่อน เขียนไผน่ะ
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เฮ้ย
เอาทำเอาเข้าใจเอ
เฮ้ย
อ
เออ
เฮ้ย
นี่พอคือ
เออ
เอาดูเอา
เขาโรงเรียนไปน่ะ
ปอไหนกันเนี่ย
ปอไหนเนี่ย
เล่นปอไหน
โอ้ปอเอกปอหนึ่ง
ปอนี้
ปอเอกอ่ะ
เอาเฮียนไผน่ะ ผู้ใดอยู่เฮียนน่ะ
เดี๋ยว
โดนหลับไปไปตรง
ไปไปอีกไกลมั้นี่พ่อโค้งนี่
ฮะ
ไกลไกลไหม มาประมาณกี่หลัก
ประมาณจักลักไปนี่
ซื้อขึ้นไปแล้วมันออกออกพุ่นได้อีกบ่
เออ นู่นต้อง
เวลาออกต้องออกเส้นเก่า
ถามคนใหญ่
มันอ้อมไปพุ่นบ่ได้ อ้อมไปบ่ได้ ออกกลับขึ้นไปนี่ ว่าสิไป
เออจะไปหา
ปากเซ่ไหมไปปากเซ่ ปากเซ่ต้องออกทางนี้คือเก่า
ก็สิบ่ฮู้
เด็กหน่อยเออไปหาถาม
ตรงนี้คือไปหาด
ถามคนใหญ่ไปไปหาดนั่นแหละ
จบ ฮะ บ่
หาดหาดไปได้อยู่บ่ หาดมันมีหยังอยู่หาด
ขายของเล่นน้ำตกอะไรนั่นแหละ
อืมให้ของ
ในเหมือนกับรูปภาพนั่นแหละ
อืมอืมแมนอยู่
โอ้
อืมเอาบ๊ายบาย
บายบายเออ
บ๊ายบาย ไปขนมมาลูก
สบายดีสิไปไส
เอาขนมมานี่
เอาหนมแล้ว
ว่าจับดอก
เอาหนมมา
ว่าเอาบ่หนมอ่ะ
เอาหนมต้องไปกลัวทำไมให้เอา
เออ
ไม่เอาขนมบ่
เออไม่กลัวอะไรเอา แจกครับเดินไปวนมา อ่า
ตอนนี้ก็มาฮอดทางขึ้นวัดภูสะเหลาแล้วเนาะครับ แบ่ย่างข้ามถนน นะ ถ้าไปนี่ไปไสนี่
ทางนี้ไปไส
ไปไสลูกไปไสลูก ไปเอ็นไปวัดนั่นได้ปะ
เอาหนมเอา
ทางนี้ไปไส
เอาเอาไปละเอา
แจกแจก
เอาขนม
ขนมเร็วนี่
แจกหนมไป
เอาน้ำเอาน้ำพอเย็นนี่ก็ได้เอาน้ำไปก็ได้
แจกคนละห่อ
ฮะลูกขับไป เออ
เอากันมาแตาไสนี่
โอ้กินเอ็มร้อยว่ะ
จุ๊บปะไดนี่
ซื้อ
ขอบใจไป
ซื้อไอ้ซื้อไปให้ใครให้พ่อ
ข้างหน้าเฮาคือวัดภูสะเหลานะครับตามตอนต่อไปครับผม
บ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบาย